สวัสดีครับคุณผู้ชมผมว่าคลิปนี้ไม่เกี่ยวกับเกมแต่วันนี้เราจะมาดูมีมกันหนุ่มเราพักเรื่องเกมกันไปแล้วแล้วก็มาดูมีมฮาๆกันดีกว่า ไปเริ่มมีมแรก ไม่อย่าทำงานให้ยากทำงานให้ฉลาดก็พอ บอกให้กูบอก สั่งไม่บอกใส่ให้ทำวงกลมบอกอุ้ยแกทำไมแกทำวงกลมเราให้เราเป็นสี่เหลี่ยมนะโอ้ไม่เอาบอสมันง่ายดี นี่เก็ตเดี๋ยวไล่ออก ก็ที่โรงเรียนก็จะแบบโอ้โห ผู้ดีอ่ะ ผู้ดีแบบโอ้ยโคตรตึงอ่ะก็ที่บ้านก็แบบใส่ก็อยู่เก่งในแค่ตัวเดียว สภาพทำยังไง ครู เราบอกครูไปว่าครูครับผมลืมงานผมไปที่บ้านนะ ครูที่กำลังสอบออนไลน์อยู่ มันไปได้ไงสมศักดิ์ไอ้ แกก็อยู่ที่บ้านนะ ทำไมจะไปทำงานมาใช่ไหม ได้เลยเอาเกรดสูตรไป พ่อที่กำลังดูทีวีอยู่ พ่อเมื่อคุณเปลี่ยนช่อง ลูกพ่อลูกเปลี่ยนช่องทำไมอ่ะพ่อกำลังดูอันนั้นอยู่ อีกหลังจากใช้แชมพูแพงๆผมเริ่มผู้ชายหลังจากใช้สบู่ก็โอ้ยผู้ดีโอ้ยพี่น้อง สบู่แชมพูแพงๆไรสาระใช้สบู่ก็พอ 2 in 1 น่ะ ที่ออกไปทำรบกวนคนพิเศษของฉันคนโปรดของฉัน ที่กำลังบอกฉันว่า พวกรู้ไหมรู้ถ้าต้องเดิน10 กิโลเมตรเพื่อมาเรียนทุกวันเขาบอก ฉันนี่กำลังบอกลูกหลานฉันว่า ฉันรู้ไหมหรอฉันน่ะสามารถรอดออกจากโรคระบาดทั่วโลกมาได้แล้วแต่ไม่ทั่วทั้งฝีดาษโควิดแล้วก็อีกเยอะอุ้ยทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ ชาย ในที่สาธารณะอุ้ยโอ้ ผู้ดีผู้ชายผู้หญิงบ้าน ก็จะแต่งอะไรง่ายๆไปหมดเพิ่มไม่ใส่อะไรเลยด้วยซ้ำเล่น ขึ้นบอลถูกจะตีถูกตีโดยลูกบอลเข้าที่ไข่ของเขา มูเลยกันเลยอุ้ย เจ็บไปเลย เพื่อนเราทีก็โอ้ยพ่อไปเลยไอ้เขาโอ้โหตายทำไมแกบอกหมอโอ้ย ไปแล้วพูดเข้ามาขัน ไม่พูดเข้ากันแล้วกรรมการ กันเลยอีกแล้ว ผู้หญิงที่กำลังดูเกย์อยู่ นี่ดังเหรอนี่มันคงทรมานได้ด้วยนะเรื่องหน้าของไอ้ทอม วิทยาศาสตร์กำลังบอกว่ารู้หรือเปล่าว่าอาหารเนี่ยก็ให้พลังงานนะฉันหลังจากกินอาหาร กินไม่ออกกำลังกายไม่อะไรนะนอน สักพักนึงบวม เมื่อฉันพยายามที่จะเรียนตอนฉัน
แกเป็นคนป่า
นี่นะ เมื่อคุณนอนหลับในคาบคณิตศาสตร์10 นาที
โอ้โห ทำไมมันลด
มัน9 นาทีโอ้มันไม่ได้
มันไม่ได้
คุณไม่เคยเรียนคณิตศาสตร์จบสักวันแรกที่ฉันมาเรียน
โอ้
ก็สบายสบายสบายแล้ว
รู้สึกดีมาก
เดือนแรกที่ฉันเข้ามหาลัยโอ้จะก็สบายสบายสบายอยู่ว่าฉันต้องทำรายงานส่งครู
โอ้
โอ้เดี๋ยวโอ้เริ่มยากแล้วก่อนสอบ
โอ้
อ่านหนังสือ
อันนี้ยากขึ้นไปใหญ่
ไม่ได้แล้วไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีตังค์ซื้อข้าวกิน ผู้หญิงเมื่อมองผู้ชาย เฮ้ยเดี๋ยวมองกลับไปดีกว่ากลับไปดีกว่าเดี๋ยวเขา จับได้ว่าเราแอบมองเขาผู้ชายเมื่อมองผู้หญิง
เออ บอก
แกจับได้ฉันก็จะมองแกอยู่
เออ โอ้โหเป็นเนี่ยแหละของเละ มันก็เพลงเลย
ฉันจะมองเธอบ่อยๆไม่ได้อยากอ่อยแต่อยากได้ตังค์คืน
เลย เอ็น
จ่ายมา50 ปีไม่เคยสักทีพ่อที่กำลังดูผล ของฉันตอนเมื่อเรียนประถมโอ้ลูกไม่เป็นไรนะสอบตกอ่ะใครๆก็บอกกันได้
โอ้
ในช่วงมัธยมลูกสอบตกแล้วลูกทำไมล่ะในมหาลัย
ลูก เฮ้ย
ลูก
โอ้ย
ผิดสเต็ป สอบตกจะไปอยู่ยังไง ฉันเมื่อกำลังจะไปพี่เซนห้องเพื่อนของฉันที่นั่งอยู่ข้างหน้าฉัน
ฉัน โอ้ โห
ให้มีแต่จงเกียร์ต้อง
รบกวน รบกวน
กำขัดเอาไว้ให้สมองเลยอยู่ ให้มีแต่พวกเหี้ย เหี้ย
สมองตอนพิเซน
มันไม่ได้ แบบอยู่ดีไม่เลิกเขามาคะแนนนึงมัว เดือนมีนาคมคนโคโรนาไวรัสโอ้ไม่นะโคโรนาไวรัสจบด้วยมาดีกับฉันเถอะฉันยังไม่อยากติดโควิด ในเดือน มิถุนายน ตอนนี้ฉันหาทางกำจัดแกได้แล้ว
ด้วยการฉีดวัคซีนแกไม่มีสิทธิ์ที่จะมารุกรานฉัน
คนตัวระหว่างอายุของเจ้าชายกับอายุของสโนไวท์ แปลกๆนะเราเนี่ย <laughs> ทำไม
แปลกๆนะโดน FBI แน่
เจ้าหน้าที่ตำรวจ
<laughs> โดน FBI
ตำรวจทำไมเสียงเคาะประตูหน้าบ้านอ่ะ
ฮะ
ฉันเมื่อกำลังอ่าน essay ฉันจะเพิ่งทำเสร็จโอ้เนี่ยโอ้มัน perfect จริงๆเลยโอ้ตัวฉันต้องได้คะแนนเต็มแน่นอนนะโอ้ฉันครูเมื่ออ่าน essay ของฉันอุ้ยสมชายนี่อะไรอะครูอ่านอะไรไม่รู้เรื่องเลยอะไปทำมาใหม่ เมื่อฉันปวดตาแล้วไปหาหมอแล้วหมอว่าเพราะว่าคุณใช้โทรศัพท์มากเกินไป โอ้แม่บอกแล้วแม่ถูกเห็นไหม ลูกไม่เชื่อ
โอ้โห อันนี้มันทุกครั้งอะทุกครั้งที่แบบพูดว่าปวดตา
แม่ แค่นี้จริง
อืม
ถ้าเกิดทอมรอดทำ
ถ้าเกิดทอม
แต่เกิดฉันไม่รอดจากระเบิดลูกนี้แกก็เช่นกัน
<laughs> ทำไมทำมันกลายเป็นแบบนี้ได้วะ
ได้3 วินาทีหลังจากปิดประตูฉันบอกเลยว่าฉันล็อกประตูเรียงอะสมองกูก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันที่กำลังเรียน เพื่อก่อนเตรียมตัวก่อนสอบความคาดหวัง โอ้จะต้องได้สอบผ่านทุกวิชาแน่เลยอ่ะเฮ้ยฉันจะได้เต็มความจริง
ที่แท้จริง โอ้โห
เข้าห้องต่อไปก็จำอะไรไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
สอบตกเถอะรอซ่อมเลย
คนขับรถเมื่อพวกเขาเห็นซึ่งกันและกันเอ้ยสวัสดีสมชายสวัสดีสมศักดิ์ เอ้ยเที่ยวเดินกันสนุกไปไหนมา
อ่า
คนและนี่ก็คือนักบินเมื่อก็เห็นกันแล้ว เกิดมันเห็นกันขนาดนี้อันนี้ damage ไม่ธรรมดา ได้แยกเสือไปเพราะแน่นอนเมื่อคุณกำลังกินข้าวอยู่เดียวกันแต่งงานและช่าง ตากล้องก็พยายามที่จะถ่ายคุณ โอ้โห เรา ก็ไม่ก่อน ว่าอะไรเราก็ก่อน พบกับทอม คนที่ รู้ PUBG Pro Player รู้วิธี ลงเร็วขึ้นสามารถฆ่าฝั่งศัตรูด้วยแพะด้วยกระทะ headshot ผ่านฆ่าได้ด้วย ปื
โอ้
นสั้น
ฮะ
บอกทีมของเขาเรื่องเกี่ยวกับที่อยู่ของ <laughs> คู่ต่อสู้ก่อนบุกเฮ้ยไอ้ทอมนี่ไม่ฉลาดจริงๆอ่ะ
อืม เออ
ไม่มีใครเทียบได้ วิชาฟิสิกส์ ศึกษาเกี่ยวกับไอ้กฎของจักรวาล วิชาชีววิทยาศึกษาเกี่ยวกับการชีวิตวิชาเคมี <laughs> ได้เวลาเป็นไฮเซนเบิร์กจูเนียร์ ครูที่กำลังทำอะไรกับการสอบอยู่จากนั้นเขาก็ได้ใส่สิ่งที่เขาไม่ได้อธิบายหรือสอนอะไรในคาบเรียน
โอ้โห
ไม่นะเรากำลังจะสอบตกกันหมดและเราจะถูกฆ่าตายกันหมด งูที่กำลังฉลองวันเกิดตัวเองยังโดดเดี่ยวบีไลท์
โอ้โห ใช่เลย นี่คือสิ่งที่คน แบบเหงาเหงาทำและไม่มีเพื่อน
ชีวิตมัน
ไม่มีแฟน
เศร้าเนาะ